ความโชคร้ายอย่างน้อยมันก็ต้องมีความโชคดีนะคะ อย่าพึ่งนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองดวงตกหรือว่าตัวเองซวยหรือว่าตัวเองอะไร อาจจะจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ประมาทก็ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันไม่ได้เกิดความโชคร้ายหรือว่าเกิดความซวยหรือว่าเกิดอะไรแล้วเราก็จะไม่คิดทำอะไรนะคะ วันนี้นะก็อยากจะบอกว่านะคะเราพยายามนะคะ จูนหากันแล้วก็คุยกันเคลียร์กันนะคะ ถ้าเกิดความโชคดีมันอาจจะมีมันอาจจะมีความโชคดีปนอยู่นะคะ ให้เราคิดดีไว้แล้วมันจะนำมาซึ่งความสบายใจ แล้วก็นำมาสนุกตกใจแล้วก็มาจะไกล่เกลี่ยหรือว่าคุยกันได้ดีนะนะคะ อย่าไปกลัวอย่าไปตกใจหรือว่าอย่าไปโทษดวงชะตาหรือว่าโชคไปนะคะ แล้วก็มีปัญหากับคนที่บ้านหรือว่าครอบครัวนะ เรานะคะ คนที่บ้านหรือว่าครอบครัวต้องความโชคดีเราคิดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวสิ่งดีๆก็เข้ามาเองนะคะ ในเรื่องของโชคชะตาหรือดวง วันนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีทำให้เรามาเจอกันอาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะอาจจะได้เพื่อนในทางแห่งโชคแห่งชะตาก็ได้นะคะ เกิดขึ้นให้มันเป็นโชคนะคะ เป็นโชคหรือว่าเป็นดวงหรือว่าเป็นความโชคดีนะคะ อย่ามองเป็นความโชคร้ายให้ถือว่ามันเป็นความโชคดีนะคะ ที่ทำให้เราได้มาเจอกับเพื่อนใหม่นะคะ อาจจะมาอาจจะมาในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่เราอย่าไม่พยายามสร้างศัตรูให้เราพยายามสร้างมิตรนะคะ มิตรที่ดีนะคะ มันจะทำให้เราไปข้างหน้านะคะ เราพยายามสร้างมิตรที่ดี ไม่ว่าจะรับจะออกมาอย่างไงนะคะ ให้ตกลงกันแล้วก็คุยกันนะคะ วันนี้ครูเจี๊ยบเองนะคะ บอกเลยนะว่าเมื่อเรามาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องคิดบวกนะคะ คิดบวกนี้เราต้องเปลี่ยนความโชคร้าย ให้เป็นความโชคดี อาจจะมาเจอกันในแบบนี้ก็โอเคนะคะ ใครหลายๆคนให้เป็นความโชคดีนะครูเจี๊ยบเองก็ไม่วิตกอะไรนะคะ เราก็คุยกันด้วยดีนะ สุดท้ายแล้วนะคะ มันก็จะมีทางออกเสมอในความโชคร้ายของเรา หรืออาจจะโชคดีข้างหน้าก็ได้นะคะ โชคดีมาเจอเพื่อนนะคะ อาจจะมาเจอในแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะมาเจอโชคเราอาจจะนำดวงชะตาหรือว่ามิตรมาให้เรา หรืออาจแต่เราก็ไม่พยายามที่จะสร้างสติพยายามสร้างมิตรไว้โอเคในช่วงของการนะคะนะคะ ตั้งสติแล้วก็คุยกันด้วยดี แล้วก็ด้วยเหตุด้วยค่ะโอเคนะคะ ทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้สำหรับใครหลายๆคนที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่าตกใจหรืออย่าไปโทษโกรธอย่าไปว่ากล่าวนะคะมิตรที่ดีนะคะ เราไปสร้างมิตรมากกว่าสร้างศัตรูและเราจะได้มิตรภาพที่ดีด้วยนะคะ ความโชคร้ายอาจจะมีความโชคดีให้เราคิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็คิดในเรื่องดีๆเข้าไว้นะคะ อาจจะได้มิตรที่ดีกลับมานะคะ อย่าไปสร้างศัตรูนะ